พร้อมหรือยังกับงานวิ่งสุดพิเศษ Mae Moh Cross Country Run 2025 วิ่งชมทุ่งบัวตอง กิจกรรมไฮไลท์ของเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะ ครั้งที่ 21 ประจำปี 2568 ไม่ว่าคุณจะเป็นสายวิ่ง สายถ่ายรูป หรือสายชิล งานนี้รวมไว้ครบวิ่งไปท่ามกลาง ทะเลดอกบัวตอง สีเหลืองบานสะพรั่งเต็มภูเขา บอกเลย ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ประเภทและระยะทาง 11.3 กิโลเมตร และ 7 กิโลเมตร ค่าสมัครเพียง 200 บาท รับจำกัดเพียง 800 คนเท่านั้น สมัครก่อนมีสิทธิ์ก่อน เปิดรับสมัคร 12 กันยายน 2568 ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกา ปิดรับสมัคร 26 กันยายน 2568 ถึงเวลา 12 นาฬิกา หรือปิดรับสมัครก่อนหากมีผู้สมัครเต็มจำนวน พิเศษสุด นักวิ่ง 50 คนแรกที่เข้าเส้นชัยแต่ละระยะ รับทันที แก้ว Top 50 สุด Exclusive แล้วมาเก็บโมเมนต์สุดประทับใจ วิ่งไปท่ามกลางธรรมชาติ สัมผัสเส้นทางที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในไทย สุขภาพก็ดี ภาพก็ปัง ความสุขก็มาเต็ม กับงาน Mae Moh Cross Country Run 2025 วิ่งชมทุ่งบัวตอง กิจกรรมไฮไลท์ของเทศกาลท่องเที่ยวแม่เมาะ ครั้งที่ 21 ประจำปี 2568